Audio Jungle.
สวัสดีค่ะนะคะชื่อครูโชติมานนจันทร์นะคะ อยู่แผนกโหราศาสตร์วิทยาลัยเทคนิคบางแสนนะคะก็เป็นการ แผนกที่ได้รับการเรียนรู้ในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ซึ่งมีมานานแล้วนะคะก็กำลังจะ ขอแนะนำนะคะว่าแผนกรายวิชาที่เราจะ ทำเปิดทำการสอนก็มีอยู่ด้วยกัน2วิชาดังต่อไปนี้นะคะวิชา การพยากรณ์ด้วยเลข7ตัว9ฐานนะคะการพยากรณ์ด้วยวิชา7ตัว9ฐานนี้ก็จะมาจากนะคะวันเดือนปีเกิดของ เจ้าชะตานะคะที่เอามาคำนวณนะคะให้รู้ว่าดวงของในแต่ละปีของเขาเป็นเช่นไรนะคะ และอีกวิชาหนึ่งนะคะที่เราเปิดสอนในวิทยาลัยเทคนิคบางแสนนะคะนั่นก็คือวิชาที่การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีทั้งหมด78ใบนะคะซึ่งเป็นวิชาที่ทุกท่านนะคะได้รู้จักกันนะคะซึ่งมีมานานแล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ ค่ะก็ทางแผนกโหราศาสตร์ของวิทยาลัยเทคนิคบางแสนนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจในการที่นะคะเข้ามาเรียนนะวิชาชีพระยะสั้นในเรื่องของการเป็นนักพยากรณ์นะคะซึ่งเข้ามาเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่ามีอะไรแปลกใหม่นะคะ ในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคบางแสนเรานะคะขอนำเสนอวิชาแผนกของอะไรคะโหราศาสตร์นะคะอยากให้เข้าได้มาเรียนรู้กันนะคะด้วยความยินดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ